อันนี้เล่นกันอีกตัวอยู่ในกล่อง อีกตัวอยู่ในกรง <laughs> ออกมาแล้วในกล่อง ไว เราปล่อยลูกแมวให้เล่นอยู่แถวนี้นะครับ <laughs>
ไม่เห็นสักตัว
แต่ไม่เห็นนะครับ
ไม่เห็นสักตัวไปไหนกันเนี่ย
เรารู้สึกว่าได้ยินเสียงกระดิ่งด้วยข้างใน
แมวแมวแมว
เงียบ
แมวแมวแมว
เงียบมากเลย
จะเล่นไหนกัน
ส่วนมากสมหวังจะอยู่นี่ครับ
ประมาณ
ก็ไม่ได้เข้าไปลึกนะครับ สมหวังจะอยู่แถวๆนี้นะครับ อ้าว เห็นแล้วตัวหนึ่ง
ไหน
บอกแล้วว่ามีกระดิ่ง ดีแต่ได้ยินเสียงกระดิ่งนะครับ น่ะ เห็นไหม นี่ไงตัวหนึ่ง
โอ้โห
อ้าวโอ้โห มาตั้งสองตัว
มาทำอะไรกัน
สมหวังมาตัวเดียวก็ยังพอว่านะครับ ชวนน้องมาด้วย ไปแล้ว ออกไปแล้ว
โอ้โห
อ่ะไป
พี่สมหวังมาทำอะไรครับ
ไม่มาตามก็ไม่ออกมา
พี่สมหวังนี่แบบว่าอะไรนะ
อยู่คนเดียวก็ไม่อยู่นะครับ
สันโดษ
อ้าว สามตัวเลยนี่นะ
ไปไป
ปะ เนาะ โอ้
มาเข้า
โน่นไงครับ หมากันหมดแล้ว
อ้าว ไม่เอาไว้
ไม่เอาไว้แล้วก็
ไปแล้ว
มาสมหวัง แต่สมหวังไม่ค่อยออกมานะครับ
นี่ไง
ก็จะมาแอบอยู่ตรงนี้นะครับ <laughs> นี่พาลูกแมวแอบ เมื่อกี้เข้าไปลึกไหมเนี่ยสมหวัง เข้าไปลึกไหมสมหวัง ป่ะเราต้องเดินออกมา ถ้าเราอยู่แมวก็จะเดินตามเรา
ไป
มาปะนะไปแล้ว สรุปแล้วแมวเดินตามสมหวังหรือเดินตามเรา
ไปเอาไว้
เห็นครบ4ตัวแล้วนะครับ
เอาไว้ไป
เอามาอยู่แถวนี้ก็ได้นะ แล้วมีวิธีหนึ่งด้วยครับที่ให้แมวมา มา <laughs> หมดก่อนนะเนี่ย <laughs> อีก2ตัว อ้าว3ตัว อีกตัวหนึ่งนะ เหลืออีกตัวหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเคาะก่อน เอ้ย มาแล้วอีกชุด นี่อีกชุดมาแล้ว <laughs> ครบ ลูกแมวมาครบแล้ว ยังดีนะครับมีวิธีเรียก สมหวังก็มานะครับ <laughs> นี่สมหวังว่าไม่เกี่ยวนะน้องตามไปเอง <laughs> อันนี้คือวิธีเรียกลูกแมวนะครับ ที่จริงไม่เกี่ยวกับสมหวังนะครับ ถ้าเราเดินเข้าไป แมวก็เดินตามนะครับอันนี้ก็คือเดินตามพี่ไปนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้เราก็ลาก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปครับ